วันนี้มีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ อยากจะมาแนะนำให้กับผู้ฟังนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่องพี่อ้วนอยู่นะครับ ให้รู้จักนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ Data นะครับ ซึ่งจะเหมาะกับสำหรับคนที่นะครับ เริ่มอยากจะเปลี่ยนสายงานของตัวเองนะครับ ว่า สายงานของตัวเองเนี่ยนะครับ สามารถนะครับสวิตช์เข้ามาอยู่ในส่วนของการทำ Data ได้ไหม ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนจะมาทำ Podcast เนี่ยนะครับพี่อ้วนก็ตัดสินใจนานเหมือนกันเลยว่าจะมาเล่านะครับในส่วนของคนที่อยากจะเปลี่ยนนะครับมาทางด้านสายงาน Data แล้วเนี่ยจะต้องเริ่มต้นด้วยอย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยพี่อ้วนเองก็ก่อนที่จะมาชื่นชอบนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลผ่าน Data นะครับแล้วก็ทำ Visualization เนี่ยนะครับ ก็เป็นเซลล์มาก่อนนะครับเกือบสิบกว่าปี แล้วก็ย้ายสายงานมาอยู่ทางด้านพวกออนไลน์ digital marketing นะครับแล้วก็มาชื่นชอบหลงรักทางด้าน Data นะครับถามว่านะครับการจะมาเปลี่ยนสวิตช์มาเลยเป็นทางด้าน Data เนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่เป็นองค์ประกอบบ้าง องค์ประกอบนะครับมันก็จะมีหลายองค์ประกอบมากองค์ประกอบอย่างแรกเลยนะครับคือหนึ่งคุณชอบที่จะมี อยู่กับ Data ได้เนี่ยยาวๆไหมสองคือคุณพร้อมที่จะทำเขาเรียกว่าอ่านพวกแบบฝึกหัดพวก Fact Sheet Data พวกนี้แล้วก็ลองทำตามดูไหมนะครับอย่างที่สามเลยเนี่ยนะครับถ้าจะสวิตช์จริงๆนะลองสวิตช์จากสิ่งที่ใกล้ตัวก่อนนะครับเช่นถ้าเกิดว่าคุณอยู่ทางด้าน Marketing เนี่ยการจะใช้เอา Data ตรงนี้เข้ามา support กับเราเนี่ยนะครับคุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์นะครับใช้อย่างไรนะครับเช่นหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าเราอยู่ในแผนกทางด้าน Marketing อยู่แล้วนะครับแล้ว Marketing เองเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการนะครับเขาก็อยากรู้เหมือนกันแหละครับว่าเครื่องมือต่างๆที่เข้าไปวิเคราะห์หรือ support ทางด้าน Marketing อ่ะอย่างเช่นตัวโมเดล อาร์ เอฟ เอ็ม โมเดลนะครับก็คือ เราอยากจะรู้ว่าการจัดกลุ่มลูกค้านะครับลูกค้านะครับกลุ่มไหนบ้างที่มาซื้อกับเราเนี่ยเยอะที่สุดนะครับเยอะเยอะเยอะก็หมายความว่ามีเรื่องของความถี่นะครับก็คือเรื่องของ frequency นะครับก็คือซื้อบ่อยนะครับ recency เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องเรื่องของค่า R นะครับค่า R ก็คือว่าซื้อกับเราครั้งสุดท้ายเนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ monetary นะครับก็คือตัว M ตัวสุดท้ายนะครับก็คือซื้อกับเราในจำนวนเงินเนี่ยเท่าไหร่ถามว่า Marketing ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาวิเคราะห์จำแนกลูกค้าอยู่นะครับเขาก็ต้องการรู้อย่างนี้แหละแต่ Data ข้อมูลนะครับที่อยู่กับเรานะครับหรือว่าอยู่กับเครื่องเราไม่ว่าจะเป็นเครื่อง พี โอ เอส หรือว่าเครื่อง เอ่อ Database ต่างๆนะครับเมื่อเรา export ออกมาแล้วเนี่ยเราอยากจะมาวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเราไม่รู้วิธีการนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือ Practical Data Science นะครับ with Rapid Miner นะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าส่งมาจากสำนักพิมพ์เอ่อ Infopress นะครับเขียนโดยนะครับก็เป็นด็อกเตอร์นะครับอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับพัชรวงศ์ศักดานะครับซึ่งเอ่อแกก็อยู่เป็น Data Q นะครับซึ่งหนังสือซึ่งหนังสือ Rapid Miner เองเนี่ยนะครับของที่แกเขียนเนี่ยน่าจะหลายเล่มหลายปีแล้วล่ะนะครับทางพี่อ้วนเองก็ติดตามแกอยู่นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่พวก Rapid Miner หกเนี่ยนะครับมานานละนะครับซึ่งอันนั้นยากมากนะครับเขียนเป็นพวกดีไซน์ดึง Data มาเป็นดีไซน์ในการวิเคราะห์แต่เล่มนี้มันแตกต่างออกไปนะครับเล่มนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่านะครับ มี เนื้อหานะครับที่น่าสนใจครับคำว่าเนื้อหาที่น่าสนใจเนี่ยเขาจะแบ่งออกมาก็คือว่าบริบทมุมมองนะครับจากการใช้ Data นะครับ มีบริบทนะครับเรื่องของ Big Data นะครับการทำงานกับ Big Data เนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วยอยู่ สาม ส่วนนะครับส่วนแรกคือเรื่องของ Data Science นะครับ ส่วนที่สองคือ Data Engineer นะครับส่วนที่สามคือ Data Analytics นะครับสิ่งที่หนังสือเล่มนี้หรืออาจารย์เอกสิทธิ์เนี่ยก็เอามาแนะนำก็คือว่าบริบทต่างๆนะครับหน้าที่ต่างๆนะครับแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับกว่าจะดึงข้อมูลตรงนี้เข้ามาเนี่ยอย่างไรนะครับดึงเข้ามาแล้วนะครับจะต้องผ่านกระบวนการในการขั้นตอนในวิเคราะห์อะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็จะมีกระบวนการต่างๆก็เรียกว่าอาชีพทางด้าน Data Science นะครับจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ประมาณสามส่วนนี้นะครับ หนังสือบทต่อไปนะครับก็จะบอกถึงเรื่องตรงที่ว่าข้อมูลในอดีตย้อนหลังนะครับในการวิเคราะห์นะครับซึ่งข้อมูลในอดีตย้อนหลังเนี่ยเราจะสามารถวิเคราะห์นะครับผ่านสิ่งที่เป็น Data เนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็นพวกยอดขายไม่ว่าจะเป็นพวกยอดอะไรต่างๆยอดขายยอด การสั่งซื้อยอดสินค้าต่างๆเนี่ยเราสามารถเอามาคำนวณนะครับผ่านข้อมูลที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับแต่สิ่งของ Rapid Miner นะครับหรือว่า Data Science เนี่ยมันจะต้องทำงานได้มากกว่านี้เช่นการ prediction หรือการทำนายที่เกิดขึ้นการทำนายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่สองคำนะครับคำว่า predictive analytics นะครับก็คือการวิเคราะห์นะครับว่าทำนายว่าสิ่งต่างๆเนี่ยที่จะเกิดขึ้นต่อไปหลังจากมีข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย จะได้อะไรบ้างเช่นนะครับเราบอกว่านะครับ ที่ทำแบบฝึกหัดนะครับเราจะบอกว่าถ้าเรามีฐานข้อมูลอย่างเช่นรองเท้าอย่างเงี้ยนะครับรองเท้าคือไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล เอ แอล อยู่แล้วเนี่ยเราเคยขายได้อยู่ประมาณสัก ห้าพัน คู่นะครับ ห้าพัน คู่แต่รองเท้าเวลาเขาจะผลิตเนี่ย แล้วอนาคตนะครับอยากจะให้มันทำนายว่า ไซส์ของรองเท้านะครับที่ควรจะผลิตในอนาคตเนี่ยควรจะผลิตไซส์อะไรได้บ้างนะครับการใช้พวก Data Science Scientist เนี่ยก็คือการวิเคราะห์หรือการทำนายอนาคตเนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าใจบริบทของเอ่อเขาเรียกว่าการคาดการณ์ในอนาคตได้นะครับ ซึ่งตัว Rapid Miner ตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็จะบ่งบอกถึงบริบทนะครับ ในรูปแบบของการจัดทำนะครับซึ่งตอนนี้ Rapid Miner นะครับตอนนี้มันก็จะมีอยู่เป็นเวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่งศูนย์ ละซึ่ง เก้าจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันจะมี license ที่เป็นทางด้าน Education อยู่ต้องรีบสมัครนะครับตัว License Education อาจจะใช้งานได้หนึ่งปีนะครับเราจะสามารถใช้พวก Account พวก Gmail นะเข้าไปสมัครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น Account นักศึกษานะครับถามว่า Rapid Miner นะครับเมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่สองตัวนะครับหนังสือเล่มนี้จะอธิบายบอกก็คือเรื่องของการใช้ Turbo Prep นะครับ Turbo Prep นะครับเมื่อก่อนไม่เคยมีนะครับเมื่อก่อนจะถ้าเกิดว่าจะใช้ทางด้าน Turbo Prep เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่าย license สูงมากแต่ตอนนี้นะครับการติดตั้ง Turbo Prep นะครับใน Rapid Miner นะครับ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยมีมาให้แล้ว ลักษณะยังไงนะครับ TurboPrep ในการใช้งานมันจะเหมือนกับเรื่องของ Power Query นะครับที่ถ้าเราใช้ Excel นะครับยังมีพวก Power Query หรือเป็นพวก Microsoft Power บี ไอ นะครับก็จะใช้ Power Power Query นะในการที่ว่าเอามาคำนวณนะครับเอามาพวก cleansing file เอามาเปลี่ยนไฟล์เอามาทำการรวมไฟล์นะครับ TurboPrep เนี่ยจะค่อนข้างจะฉลาดมากครับซึ่ง TurboPrep เองเนี่ยนะครับลักษณะการใช้งานมันก็คือว่านะครับตารางเมื่อเรา import เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะสามารถดูได้เลยว่าณตอนนี้เมื่อเราดูแต่ละคอลัมน์ที่เกิดขึ้นมาโชว์ detail ที่เกิดขึ้นมาตารางเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเราไม่ต้องไปทำการคำนวณนะครับว่าเปอร์เซ็นต์เช่นคอลัมน์ของลูกค้าที่เข้ามาแล้วเนี่ย เออเปรียบเทียบแล้วมีการเขานับตรงนี้เท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปใช้ Excel นะครับ Excel มันก็ช่วยได้เพียงแต่ว่า Excel ต่างจากพวกโปรแกรมพวกนี้มันมันมีมันมีแหละ Excel ถ้าเกิดว่าเราจะเขานะครับเราก็ต้องไปใส่เท่ากับเขานะครับแล้วก็เอ่อลากคุมตารางนะครับแล้วก็บอกว่ามีจำนวนตรงนี้เท่าไหร่แต่สิ่งต่างๆที่นะครับโปรแกรมตรงนี้ให้มาเนี่ยการเขาการ sum การทำพวกค่า average การทำพวกค่า stat นะครับทุกอย่างเนี่ยเราสามารถใช้เมาส์คลิกชี้ชี้ชี้เนี่ยแล้วก็สามารถอ่านค่าได้เลยนะครับ เล่มนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าจะรวมถึงวิธีการติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็น Windows Mac นะครับแล้วก็ทางด้าน Linux นะครับซึ่งก็เขียนค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับ สามารถ Rapid Miner เองเนี่ยสิ่งต่างๆนะครับ ที่ให้มานะครับกับหนังสือเล่มนี้ที่ชอบมากก็คือว่าตัวอย่างนะครับจะมีตัวอย่างสามารถดาวน์โหลดได้นะครับการดาวน์โหลดเนี่ยนะครับก็จะดาวน์โหลดนะครับเข้ามาในเครื่องแล้วก็นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ practice นะครับถ้ายิ่งเรา practice เยอะเท่าไหร่เราจะเห็นมุมมองกับความชอบของเราว่าตกลงถ้าคุณต้องการเปลี่ยนสายงานนะครับ คุณ practice ตามหนังสือที่คุณซื้อมาคุณ practice ตาม YouTube ที่คุณเรียนมานะครับคุณ practice ตามแบบฝึกหัดเนี่ยที่คุณให้มานะครับคุณชอบก็อยู่กับมันไหมถ้าเกิดว่าคุณชอบอยู่กับมันต่อคุณสามารถหาคำตอบคุณสามารถหา insight กับมันได้นะครับนั่นแหละนะครับคือเส้นทางที่คุณจะไปทำงานทางด้าน Data เนี่ยได้ดีพอสมควรนะครับเพราะว่านะครับการที่เราอยากจะเปลี่ยนสายงานแต่เราไม่เคย practice หรือลองทดสอบทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองอันนี้จะเป็นสิ่งที่ยากนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราจะได้จากตัว practice จากแบบฝึกหัดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือทุกเล่มนะครับมันจะได้ประโยชน์กับเราในหาการหามุมมองว่าเราจะได้ทักษะพื้นฐานนะครับว่าถ้าเราต้องการคำนวณหาคำตอบ เอ่อแบบอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะใช้นะครับทักษะการคำนวณของเราเนี่ยอะไรบวกลบคูณหารนะครับเราเมื่อไหร่เราต้องใช้บวกเมื่อไหร่เราจะต้องใช้ลบนะครับเมื่อไหร่จะต้องคูณหาร ซึ่งนะครับทักษะพวกนี้แหละนะครับมันจะต้องทำให้เราเนี่ยตีความแล้วก็ไปบอกทางด้าน marketing ได้ว่าสิ่งที่เรากำลังตีความตรงนี้อยู่นะครับมันจะเอาไปตอบโจทย์อะไรนะครับ แบบฝึกหัดนะครับที่เขาให้มานะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์กับนัก Marketing ในปัจจุบันมาก เช่นการหาจัดกลุ่ม segmentation นะครับ segmentation เนี่ยมันคือกลุ่มนะครับว่าลูกค้านะครับมาซื้อกับเรานะไม่ใช่ว่าความสำคัญเท่ากันหมดนะครับลูกค้านะครับเอ่อ segment เนี่ยนะครับลูกค้า ที่ซื้อกับเราเนี่ยเราก็ต้องมีระดับเลเวลนะครับ เช่น ลูกค้าที่ซื้อกับเราดีนะครับ ตัวเลขในการบอกว่าลูกค้าแบบนี้ดีนะครับ มันก็จะวัดที่ สาม ค่านะครับ ในบทนี้นะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดเรื่องของ อาร์ เอฟ เอ็ม Model นะครับ ก็คือสามารถดาวน์โหลดในรูปแบบของ source code นะครับ หรือรูปแบบของฐานข้อมูลเข้ามาติดตั้งที่เครื่องนะครับ แล้วก็ทำไปพร้อมกับแบบฝึกหัดนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งแบบฝึกหัดนี้นะครับก็จะมีการทำเวิร์กช็อปนะครับ ก็คือการทำ อาร์ เอฟ เอ็ม Model การหาค่า R นะครับ R ก็คือ recency ทวนอีกครั้งนะ recency ก็คือระยะเวลาที่ลูกค้ามาซื้อกับเราเนี่ยนะครับเร็วที่สุด คือใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือลูกค้าที่แบบเออไม่ได้ห่างกับเราไปนะนะครับ ลูกค้าที่แบบเออถ้าคิดถึงร้านเรานะครับ ก็จะมาหาเราบ่อยๆนะครับ อันนี้คือค่า recency ยิ่งค่าน้อยเนี่ยก็จะเป็นค่าที่ดี อันนี้ก็เป็นทฤษฎีเบื้องต้นที่เราจะต้องจำไว้นะครับ ค่า frequency ก็คือค่า F นะครับ ซื้อกับเราบ่อยไหมนะครับคำว่าบ่อยก็คือเออเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาเดี๋ยวที่ต่อไปก็มาสินค้าหมดก็มาอย่างเงี้ยก็คือ frequency ก็คือการนับความถี่นะครับ หรือความต้องการเอออยากจะได้สินค้าเนี่ยก็มาหาเรานะครับ แล้วก็อีกค่าหนึ่งก็คือ monetary นะครับ ก็คือค่า M นะครับ ค่า M ก็คือนับเป็นจำนวนนะครับ หลายสำนักหรือว่าหลายตำราที่เขียนนะมีการใช้ค่า M พวก monetary เนี่ยก็เป็นค่าเฉลี่ยบ้างนะครับ ค่า sum บ้าง แต่อาจารย์เอกสิทธิ์เนี่ยเขาก็เขียนมาว่าส่วนตัวเขาจะใช้เป็นค่า sum นะครับ ก็คือค่าเป็นผลรวมทั้งหมดเลยว่าลูกค้าหนึ่งรายนะครับมี value หรือ customer value lifetime กับเราเนี่ยซื้อกับเราเนี่ยปีปีนึงประมาณเท่าไหร่นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับตัวของ ตัวอย่างที่ให้มานะครับ ก็เขียนค่อนข้างละเอียดเนี่ยละเอียดมากเลยครับ ก็คือลากนะครับ drag drop drag drop มานะครับ แล้วก็จะอธิบายว่าไอ้ตัวที่ drag drop มาตรงนี้ความหมายมันคืออะไร การเปลี่ยนค่านะครับ เปลี่ยนค่าออกมาแล้วนะครับ เช่น การเปลี่ยนค่าเป็น woman นะครับ male M เนี่ยจากรวมกลุ่มรวมกลุ่มเนี่ยทำด้วยอย่างไรนะครับ หนังสือเล่มนี้อธิบายนะครับ คืออ่านแล้วก็เราก็เข้าใจได้เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะเขียนมาแบบละเอียดได้ดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับคือความแตกต่างนะครับในการใช้หนังสือเล่มนี้กับหนังสือเล่มเดิมที่อาจารย์เอกเอกสิทธิ์เคยเขียนนะคือแตกต่างโดยสิ้นเชิงเล่มเดิมนะครับเป็น Rapid Miner หกนะครับ หกจุดศูนย์ มั้งนะครับถ้าเกิดจะไม่ผิดนะครับ โดยการใช้ต้องเข้าใจนะครับบริบทของดีไซน์ที่เป็นแบบเขาเรียกว่าวงจรของมันกว่าจะลากมานะครับ กว่าจะหาทำความเข้าใจแต่ละค่าเนี่ยทำความเข้าใจยากมากนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับก็เลยเอามารีวิวเป็นเขาเรียกว่าอยากเป็นหนังสือเสียงนะครับ อธิบายให้คนเขาเรียกว่าอยากจะเปลี่ยนสายงานทางด้าน Data นะครับ ให้เข้าใจว่ามุมมองบริบททางด้าน Data นะครับ ถ้านะครับเอาพวกโปรแกรมพวกนี้มาใช้งานนะครับ แล้วจะเป็นการวิเคราะห์เอาไปตอบโจทย์ทางด้าน Marketing เนี่ยเขานะครับเอาไปตอบโจทย์ทางด้านไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเขียนมาได้ดีด้วยดีเลยนะครับ สิ่งต่อมานะครับ สิ่งที่นะครับ Data Science นะครับต้องบอกเลยว่า Data Science เนี่ยต้องบอกว่าถ้าอยากจะเขียนโมเดลนะครับโมเดลแบบเชิงลึกนะครับ เอ่อพวก linear regression หรือโมเดลในลักษณะของการทำพวก decision tree model เนี่ย เอ่อถ้าเราเป็นสาย geek หรือว่าเป็นสายที่ไม่อยากจะมาใช้แบบ drag and drop เนี่ยอันนั้นอาจจะต้องไปเขียนในรูปแบบของ Python หรือการใช้พวกภาษา R นะครับ ซึ่งพี่วันนี้ก็พอเขียนได้แหละเพียงแต่ว่าการดึงพวก library พวก R กับพวก Python อ่ะจะต้องมีทักษะในการเขียนเอ่อเขาเรียก logic เนี่ยค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่นะครับ ตัว Rapid Miner เนี่ยมัน build in ออกมานะครับก็คือ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยมัน build build in ออกมาก็คือเป็น auto model ครับ auto model เนี่ยนะครับวันนี้ลองใช้งานละผ่านหนังสือเล่มนี้นะครับแต่เป็นตัวอย่างของตัวตัวตัวของพี่อ้วนเองจาก Data อยู่ประมาณรองเท้าเนี่ยอยู่ประมาณแสนกว่า row นะครับในแสนกว่า row เนี่ยอยากรู้ว่าถ้าเราจะให้มัน predict ขึ้นมานะครับคำว่า predict หมายความว่าให้มันทำนายว่าในข้อมูลแสนกว่า row เนี่ยนะครับไซส์รองเท้านะครับที่เกิดขึ้นนะครับในอนาคตนะครับถ้าจะมีการผลิตคำว่าผลิตหมายความว่าเขาควรจะผลิตไซส์อะไรเนี่ยเยอะที่สุดนะครับในแง่ของการขายที่ถูกถูกขายออกไปนะครับก็ให้มันทำนายออกมานะครับว่าตัว prediction เนี่ยก็ถือถือว่ามันให้ค่า accuracy นะ accuracy คือค่าค่าที่เป็นลักษณะความแม่นยำเนี่ยเกินประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันให้มาอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อยู่ประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะก็ก็ถือว่ามันเป็นความ happy มากเลยนะครับจากเขาเรียกว่า inspire เล็กๆนะครับจากสิ่งที่ได้จากหนังสือเล่มนี้แล้วก็เอาไปลองทำดูนะครับมันก็เลยมองดูว่าถ้าสมมติเรา อยู่ในสายงานทางด้าน Marketing อยู่ในการสายงานทางด้านวางแผนการผลิตอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับ Business ต่างๆแล้วจะต้องวิเคราะห์นะครับ แล้วต้องใช้ Data ที่เรามีอยู่นะครับในการจัดการและวางแผนนะครับสิ่งต่างๆในการเลือกใช้จากเครื่องมือ MarTech เนี่ยมันมีหลายตัวมากเลยนะครับแต่นะครับเครื่องมือ MarTech ที่จะตอบโจทย์และใช้ระยะเวลาน้อยที่สุดเนี่ยมันจะเกิดจากทักษะในการใช้งานจากการ practice แบบนี้เป็นหลักนะครับวันนี้เองนะครับก็ถือว่าจะเป็นเขาเรียก episode แรกนะครับที่อยากจะทำเรื่องของเขาเรียกว่าเอ่อ พอดแคสต์อย่างเงี้ยเล่าด้วยหนังสือหนังสือ Data ที่อ่านมาแล้วนะครับแล้วก็ชอบใจนะครับแล้วก็เห็นว่าข้อดีที่เกิดขึ้นจากหนังสือตรงนี้มันได้อะไรบ้างนะครับอยากจะทำแบบนี้เล่าออกไปนะครับซึ่งตอนนี้ InfoPress เนี่ยเขาก็ส่งมาให้อยู่ประมาณหลายเล่มเหมือนกันนะครับก็จะมีตั้งแต่ Power บี ไอ นะครับ Tableau นะครับแล้วก็เรื่องของ Design Decision Data นะครับหลายเล่มเลยที่เกี่ยวข้องกับ Data นะครับตั้งใจนะครับอยากจะเล่าเรื่องของ Data หลังจากอ่านหนังสือจบแล้วก็ทำ practice จบว่ามีข้อดีอะไรบ้างของหนังสือนะครับมีข้อเด่นอะไรบ้างของหนังสือและเอาไปต่อยอดแล้วเอาไป apply ในรูปแบบของการใช้ทางด้านการตลาดเนี่ยแบบไหนได้บ้างนะครับการเปลี่ยนสายงานนะครับ เอ่อเหมือนที่บอกนะครับมันไม่ยากมันยากตรงที่ว่าเราอ่ะ เขาเรียกว่าชอบมันอยู่กับมันได้จริงไหมนะครับเพราะพี่อ้วนเองเป็นเซลล์มาสิบกว่าปีนะครับตอนนี้ก็ใช้ทักษะของเซลล์ในการเขาเรียกว่า provide หรือว่าพยายามพูดนะครับให้คนส่วนใหญ่เข้าใจแล้วก็ฟังอยู่แล้วก็พยายามรับ feedback หลายๆคนเนี่ยเข้ามาว่าเออสิ่งที่เราพูดนะครับทักษะเซลล์เรายังมีอยู่หรือเปล่านะครับทักษะที่สองนะครับทางด้าน digital marketing ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ทักษะที่สามก็คือชอบที่สุดละนะครับก็คือเรื่องของการใช้ Data นะครับการใช้ Data คือเราจะสามารถนะครับมองแล้วเราก็อยู่กับมันได้นานแล้วก็วิเคราะห์หามุมมองต่างๆนะครับวันนี้นะครับก็ถือเป็น episode แรกนะครับที่เอาหนังสือตรงนี้มารีวิวทางด้านเสียงนะครับ นะครับทางทางด้านเสียงนะครับ ตัวของ Rapid Miner Rapid Miner นี่ถือว่าไม่ยากนะ นะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ว่าจะซื้อที่ไหนนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณทางด้านอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับ รวมถึงทางสำนักพิมพ์ Infopress นะครับ คุณพีนะครับ ก็คือจัดส่งสื่อตรงนี้มาให้นะครับ ก็หวังว่าอยากจะให้ทุกคนนะครับ อยากจะเก่งเรื่อง Data นะครับ Data Driven Marketing นะครับ อยากจะเก่งเรื่องของ Data อะไรต่างๆ เนี่ย เอาหนังสือตรงนี้เป็นบรรทัดฐานก่อนนะครับ เป็นพื้นฐานในการเข้าไปเรียนนะครับ แล้วก็ลองทำ practice ดูนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ เดี๋ยวจะลองทำคลิปเอ่อเรื่องของ Power บี ไอ นะครับ Tableau นะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับที่เขาเรียกว่าไม่ได้จัดเซตอะไรเลย ขอเป็นมือถือหนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็จะลองเล่ารายละเอียดของ Data ให้ดูครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม อย่าลืมไลค์นะครับ กด Subscription แล้วกดแชร์ออกไปนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบก็ยังไงก็ขอคำแนะนำติด เอ่อเขาเรียกคำแนะนำแล้วก็การปรับปรุงด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ